สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคนลำมาศคือเก่าคือเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้สาวหม่องสิพามาเก็บบล็อกโคลี่พี่น้อง เดี๋ยวสิสาวหม่องสิให้นาเก็บเด้อจ้า เก็บเลย กำลังงามดอกส่ำนี้บ่ใหญ่บ่น้อยดอกพี่น้องมันปลอดสารอีหลี อืม ได้โชว์เบิ่งโชว์ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ งาม เอาดอกนี้อีกเนี่ย เพราะว่ามันแก่แล้ว มันมันใหญ่แล้วมัน ดอกน้อย อัน มาดอกพี่ ดอกนี้ก็เก็บเนี่ย กึบเก็บแล้วหักแล้ว ดอกนี้ แต่มันก็ดอกตุ้มอันนั้นละเด้ เนี่ยพี่น้องผัดหวานหวานเลยนะจ๊ะ เนี่ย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 ดอกเนี่ยเนี่ยมันมันแก่อยู่เด้ มันแก่แล้วล่ะมันมัน
ต้นใหญ่อยู่
เออ เนี่ยแก่ นี่พี่น้องสาวหม่องเก็บมาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า นี่ ดอกบ่ใหญ่ดอก บล็อกโคลี่หวานหวานเนี่ยนะพี่น้องเอาผัดหวานหวาน ดอกน้อยมันมันต้นบ่สมบูรณ์พี่น้องนี่ละปลูกธรรมชาติของแท้เลยจ้า นี่ บล็อกโคลี่ เดี๋ยวปีหน้าสาวหม่องก็สิปลูกหลายๆกว่านี้ดอกพี่น้องปีนี้ปลูกบ่ทันคาแต่ยากตากข้าวอยู่บัดนี้ ก็ปลูกบ่ทันเนาะ ตากข้าวก็สิแล้วก็จะได้ขึ้นเหลาพี่น้อง นี่กำลังงามเลยจ้ะส่ำนี้หวาน หวานดีสาวหม่องมักกิน งามบ่พี่น้อง ปลูกผักกินเองไร้สารเคมีเนาะจ้ะ ต้นมันสาวหม่องสิบ่เอาออกเด้อพี่น้องเดี๋ยวรอให้แขนงเพิ่นป่งมาใหม่ เพิ่นก็สิป่งขึ้นมาใหม่ เพิ่นก็สิเป็นดอกน้อยๆขึ้นมา พอได้เก็บกิน พอได้ต้มแจ่วป่น พอได้ผัดใส่น้ำมันหอยเนาะพี่น้อง กินเป็นผัก นี่ พี่น้องเบิ่งแต่แมงกินก็รู้แล้วจ้าว่าปลอดสารอีหลี ใบบ่ค่อยงามดอกจ้า มีแต่แมงกิน แมงกินหลาย ก็ฉีดน้ำส้มควันใหม่อยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าก็เอาบ่อยู่คือเก่า เพราะว่าปีนี้มันหนาวหนาวร้อนร้อน มันบ่หนาวคือปีกายเนาะจ้า ถ้าปีกายนี่หนาวจัดอีหลีพี่น้องแปดองศา สาวหม่องตื่นมาผักงามซุอย่างเลยจ้า ปลูกอิหยังงามเบิด เพราะว่าอากาศหนาวหนาวเย็นเย็นแบบนั้น ผักพืชผักจั่งซี้มัน มันก็สิมักเนาะจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ก็ฝากช่องสาวหม่องคนลำมาศไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำแหน่เด้อจ้า ช่องน้อยๆเพิ่งหัดเฮ็ดเนาะพี่น้อง สาวหม่องกะถ่ายบ้านๆนี่ละจ้า นี่พี่น้องมะเขือเทศ มะเขือเทศพันธุ์หน่วยใหญ่ๆนะจ้ะ มะเขือเทศ นี่งามบ่พี่น้องกำลังงาม สาวหม่องก็ปลูกเทละนิดเทละน้อย ปลูกบ่หลายดอกพี่น้องปลูกน้อยๆ อันนี้แมงก็กินแล้วเนี่ยจ้ะ โอ้ยแมงกินเบิด ไร้สารเคมีอีหลีแล้วจ้า นี่แมงก็ยังกินเลย แมงมัก เดี๋ยวสาวหม่องสิพาไปเบิ่งมะเขือเทศราชินีอีกพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศใหญ่พันธุ์อิหยังบุสาวหม่องบ่ได้อ่านชื่อซ้ำสาวหม่องลืม พันธุ์หน่วยใหญ่ๆนะจ้ะ นี่พี่น้อง มะเขือเทศราชินีจะปลูกบานๆดอกจ้ะพี่น้อง มันบ่ค่อยดกดอก ได้ส่ำนี้แล้วจ้ะ ฝนตกใส่บัดนี้ก็แมงหลายบัดนี้ ฝนตกแฮงแฮงบัดนี้แมงก็ลง แล้วก็อากาศร้อนนำ นี่กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง มะเขือเทศราชินี งามบ่พี่น้อง ก็ปลูกสามหลุม ปลูกติดกันกับมะเขือเทศพันธุ์หน่วยใหญ่ล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ไกลกันปานใด ว่าบ่ไกลก็บ่ไกลปานใดดอกพี่น้อง ก็พอดีพองาม นี่จ้ากำลังขึ้นเลยเนาะ เขือเทศราชินี หน่วยบ่งามดอกจ้า ปลูกแบบธรรมชาติเลยเด้อเนี่ยจ้า กับสวนก็มีหลายอย่างหลายแนวปลูกปนกัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งแครอท อื้อ เป็นหัวหยังนี่ โกยเบิ่งก่อน เป็นลงหัวหยังแครอทก็ได้ นี่กำลังจะเริ่มลงหัวตัวนี้พี่น้อง นี่จ้ะ กับสวนก็มีหลายอย่างหลายแนวปลูกปนกัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งแครอท อื้อ เป็นหัวหยังนี่ โกยเบิ่งก่อน เป็นลงหัวหยังแครอทก็ได้ นี่กำลังจะเริ่มลงหัวตัวนี้พี่น้อง นี่จ้ะ แครอทก็ปลูกบ่หลายเด้อพี่น้องปลูกน้อยๆปลูกปลูกปลูกเคียงหั่นมานี่ นี่ นี่นานน้อยๆแล้วก็มองหั่นก็จะเป็นมะเขือเทศราชินีที่สมองไทยพี่น้องเบิ่งว่าหั่น เดี๋ยวเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะจ้า แครอทก็เกิดอยู่ข้างฝั่งโพดพี่น้อง <laughs> บัดนี้อั่นหัวเพิ่นขึ้น หัวโผล่ขึ้นจากดิน เพราะว่ามันเกิดสาวหม่องยกพูนโพนขึ้นเนาะเฮ็ดเป็นโพนขึ้น บัดนี้เพิ่นก็เกิดอยู่ข้างๆ นี่ นี่งามบ่พี่น้องกำลังสิได้ผลงามๆเลย